รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีประชุมคณะกรรมการการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆให้รูปแบบงานเหมาะสมอย่างสมพระเกียรติและไม่ขัดต่อบรรยากาศของการไว้อาลัย วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายประยูรศิริวัลย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโดยให้คณะกรรมการทุกฝ่ายได้นำเสนอรูปแบบและแผนการดำเนินงานสมพระเกียรติเหมาะสมและไม่ขัดต่อบรรยากาศของการไว้อาลัย ทั้งนี้รูปแบบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังคงไว้ตามประวัติศาสตร์แต่ลดความรื่นเริงเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยให้มีการปรับรูปแบบสำรวมสมพระเกียรติและไม่ขัดต่อบรรยากาศการไว้อาลัยโดยให้การจัดกิจกรรมถวายความอาลัยก่อนเริ่มการแสดงด้วยการยืนสงบนิ่งงดการจุดพลุดอกไม้ไฟลดการใช้แสงสีเสียงตกแต่งบูธเน้นโทนสีขาวและมีการจัดนิทรรศการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพื่อประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระบายผ้าขาวดอกไม้โทนสีอ่อนนอกจากนี้ขอความร่วมมือในการสวมใส่เสื้อผ้า ยี่สิบห้า สีโทนไทยสุภาพที่ใส่ไว้ทุกข์พร้อมทั้งจังหวัดลพบุรีได้จัดเข็มกลัดริบบิ้นไว้ทุกข์ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานรวมถึงการคุมโทนสีภายในงานในรูปแบบถวายความอาลัยและหากจะใช้ในการเก็บภาพมุมสูงต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายระเบียบเพื่อให้การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเหมาะสมกับช่วงบรรยากาศแห่งความอาลัย สำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียง โดยจะมีพิธีเปิดในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด